สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่ 10 โรงเรียนของเราน่าอยู่ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในเรื่องที่ 2 ที่อยู่และแผนที่ตั้งโรงเรียน วันนี้นะคะ คุณครูแนนจะพาเด็กๆมาสร้างจังหวะ สร้างจังหวะอะไร สร้างจังหวะเมื่อเราเจอสถานที่ต่างๆ ตามภาพนี้เลยค่ะ มีโรงพยาบาล ร้านค้า ตลาด วัด และโรงเรียนนะคะ เราจะแสดงท่าทางอย่างไร ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูแนนจะมีพี่ทั้งสองคนนะคะ มาช่วยคุณครูแนนแสดงท่าทางการสร้างจังหวะตามภาพสถานที่กันค่ะ ภาพแรก ตลาด ภาพที่ 2 โรงเรียนของเรา
หนึ่ง สอง
ภาพที่ 3 โรงพยาบาล
หนึ่ง สอง
ภาพที่ 4 ร้านค้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ภาพที่ 5 วัด เด็กๆ อย่าลืมแสดงท่าทางตามในคลิป และถ่ายวิดีโอส่งมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ ว่าการสร้างของจังหวะของเด็กๆเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้คุณครูแนนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ